ครับ สวัสดีครับพี่น้อง คุณพ่อคุณแม่ แฟนหมอร้องหมอลำตามเคยนะครับผม อันนี้ก็คือมันเป็นกิจวัตรแล้วเนาะครับผม พาคุณพ่อเพิ่นมาให้อาหารปลา อันนี้คือผักที่มันเศษผักที่มันเหลือ เฮ็ดให้หมอลำกินเลาะออกเนาะครับผม เป็นผักกาด ปลาตะเพียนกับปลานิลมันสิมักผักนำเนาะครับผม เอามาให้ปลากำลัง มันเป็นกำลังยามไข่นะครับผม ปลายามนี้กำลังไข่นะครับ ชมบรรยากาศ อันนี้ได้พ่อ
บ่ลงลูก บ่ลง
บ่ลงเนาะ มันสินะ มันเจียน
บ่คือไก่
เออ แม่นแม่น ไก่จังมักบักแตง อันนี้ภาพพี่น้องบรรยากาศนะครับผม
เออ
อันนี้บรรยากาศ อันนี้ป่ากล้วยพี่น้อง ป่ากล้วยนะครับ ตามมาเด้อพี่น้อง อันนี้คลองน้ำนะครับผม คลองน้ำ จุกคลอง จุกคลอง อันนี้คลอง พามาเบิ่งบรรยากาศนะครับผม กับคุณพ่อบุญถือ พ่อลาวอยากมาเบิ่งปลา เบิ่งปลาแล้วก็ให้อาหารปลา คือกิจวัตรประจำวันนะครับผม เลยอยากพาพี่น้องเลาะเบิ่งป่าบักม่วงนะครับผม อันนี้แม่นผักอิหยังก่อพ่อนี่ ผักกามเนาะ
เออ ผักกาม
ผักกามหรือผักกุ่มพ่อ
ผักกาม ผักกุ่มแล้ว
เออ ผักกาม ผักกุ่มพี่น้อง อันนี้ เอาไปแช่ คั้นส้มผักนะครับผม ผักกาม ผักกุ่ม ต้องแช่น้ำไว้ก่อนแม่นบ่พ่อ
เออ แม่น
เฮ็ดกินนี่ต้องแช่น้ำไว้ก่อน หมักเกลือเนาะ
เอา เออ ตาเก็บผักติ้วนำพ่อสิรู้
ครับ เดี๋ยวจั่งเก็บ
เออ
คันอันนี้ อันนั้นอยากให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้ร่องเลี้ยงปลานะครับพี่น้อง สิเลี้ยงปลาดุกพี่น้อง นี่ ร่องน้ำในป่ากล้วยนะครับผม สิเลี้ยงปลาดุก มาเห็นบรรยากาศนี่แล้ว เมื่อวานนี้เว้าเรื่องลำให้พี่น้องฟังนะครับผม หนี้รักหนี้แค้น หนี้รักหนี้แค้นนี่เป็นนิทานที่เพิ่นให้มานะครับผม เป็นนิทาน แล้วก็มาเฮ็ดใหม่พี่น้อง มารีไซเคิลใหม่ เฮ็ดให้มันเป็นเรื่องใหญ่ๆขึ้นมานะครับผม เขาเรียกว่าอิหยังล่ะ คอนเทนต์ใหม่ๆนะครับผม สร้างขึ้นมาใหม่ๆ แล้วก็กลอนลำของนางเอก คือเฮ็ดให้น้องจี้เบญจวรรณ ที่สิสานต่อเป็นอาลิสานะครับผม นางเอกในท้องเรื่องคืออาลิสา วิภาดา กันนิกา รัตนา คือสี่นางเอกนะครับผม น้องจี้เบญจวรรณ แล้วก็มีน้องปุยนุ่น คิดว่า แล้วก็นางเอกในทีมงานอีกที่สิมาสมทบเนาะครับผม สิเป็นมีสี่คน คืออาลิสา วิภาดา กันนิกา รัตนา แล้วก็กลอนลำของอาลิสานี่อยากให้พี่น้องฟังนะครับผม อันนี้เป็นทำนองของผู้หญิงนะครับผม แต่อาจสิใช้เสียงผมนี่เป็นเสียงผู้ชายนะ แต่ว่าเป็นทำนองของผู้หญิงนะครับ บ่ได้ทันได้ใส่แคน เอาสดๆนี่ให้พี่น้องฟังนะครับผม คือน้องจี้เบญจวรรณจะเป็นคนถ่ายทอดกลอนลำกลอนนี้ให้พี่น้องได้รับฟังนะครับผม แต่สิว่าให้พี่น้องฟังซะก่อนนะครับ คิมหันตามาฮ้อน คิมหันตามาหาฮ้อน เมษาปีใหม่ ฟ้ากะไขปองทาง ทางกำไฟประจิม การฤดูวางนี้ ฮ้อนเฮงคิมหัน สารพันพ่อโปรยปราย ท้ายฤดูเดือนนั้น ฟังเสียงเลไลฮ้อง โฮมกันก้องสนั่น สารพันพืชไม้ ใบแห้งหล่นเหลือง บางต้นพวมโป่งซ้อน ใบอ่อนพอห้วยหาย อาภาพายพันตอม จอจีจุ่มซ้อน อำพมรแมงไม้ มวลมาทูเผิงผู้เนาอยู่หูเลีกสน ซ้อนลีบ่บิน คิมหันยังบ่สิ้น หลบซ่อนนอนโกน ยามลมฝนว่าสั่นหวย แห่งฤดูเดือนนั้น จังสิผันผะเหลียงซ้อน เสยสมดมกิน คือดังงูเทวิน อาลิสานาฏน้อย น้องอยู่ปาง สามพนางนาฏน้อย น้องพี่ก็คือกัน ใจกะสั่นหวนคิด หำคะนิงบ่มีแล้ว อันนี้คือสังวาสรัตนศิลป์อินตา แต่ว่าทำนองของผู้หญิงนะครับ โอ้ มาย่างเร็วแท้คุณพ่อแม่ <laughs> ไปละบาดพี่น้อง <laughs> นี่แหละครับ เพิ่นว่าในน้ำมีปลา ในนามีข้าวพี่น้อง หม่องใดมีน้ำก็มีปลาไปหม่องหั้นครับ บ่รู้ว่ามันมาแบบใดพี่น้อง บางครั้งก็บ่ทันได้ปล่อย แต่ว่ามันก็มาก่อนแล้วนะครับผม อันนี้ร่องว่าสิปล่อยปลาดุกไว้ถ้าเลี้ยงหมอลำไหมครับ นี่คือแนวคิดของคุณพี่ใหญ่สุริยา พร้อมทั้งคุณแม่ชวลานะครับผม คุณพ่อบุญถือ ที่พาสมาชิกมาเฮ็ดมาทำไว้นะครับผม จั่งใดก็ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับหมอลำรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์ ช่องของกระผมยูทูบหนึ่ง สุรชาติ พร้อมทั้งน้องเจี๊ยบ ธิติมา แล้วก็พี่ใหญ่สุริยานะครับผม ฝากไว้กับพี่กับน้อง ให้เป็นกำลังแรงใจให้กับหมอลำแหน่เด้อครับผม ขอให้พี่น้องสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ ร่ำๆรวยๆ ทุกๆ ท่านครับ ขอรอชมบรรยากาศใหม่ๆ แล้วก็ติดตามเรื่องลำนำกันเด้อพี่น้องครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย นะครับผม